ขอบคุณพ่อค้าเจ็ตช็อปด้วยนะครับ มันจบแล้วครับ ไอเทมแรก ปลดด้วย Burning Locker ไอเทมที่สอง ปลดด้วย Final Cost Alpha ไอเทมที่สาม ปลดด้วย Final Cost Beta มันมาแล้ว มา เดี๋ยว ไอ้นี่แป๊บหนึ่ง วิชาคาถานินจากลางอาณาเขต ชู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 ไป กลางอาณาเขต เราจะกลางอาณาเขต ชู จิวจิสึ ยูโกมุโตยูกิชาแมนคิง นารุโตะวันพีซ โปเกมอนดิจิมอนโคนัน โจ โป ฟู